สวัสดีค่ะทุกคนคลิปแรกของปีนี้ก็ขอเปิดด้วยคลิปแกะกล่องสุ่มนะคะ ไม่ได้ลงคลิปแกะกล่องสุ่มไปหลายวันเลยค่ะ มีใครคิดถึงคลิปกล่องสุ่มกันบ้างไหมอ่าวันนี้กล่องสุ่มที่เราจะแกะก็จะเป็นน้องบูบูหมาดนะคะ เราไปเห็นพี่สาวจีนเขารีวิวมาแล้วคือแบบน้องน่ารักมาก จนตอนนี้น้องเข้าไทยแล้วนะคะ ก็เลยจัดน้องมายกบล็อกนะ น้องเขาจะมีให้สะสมทั้งหมด สิบ character นะคะ แล้วก็ลุ้น secret หนึ่งตัว น้องบูบูหมาดเขามีกิมมิคที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าน้องจะเป็นยังไง เปิดมากล่องแรกนะคะ เราได้เป็นน้องถุงช้อปปิ้งค่ะ เหมือนเป็นถุงที่ไปจ่ายตลาดนะคะ มีเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ผักเป็นแครอทกับต้นหอมเนาะ น่ารักมากเลย หน้าน้องบูบูหมาดเขาก็จะเป็นหน้าหมูนะคะ แล้วก็ไปแปะอยู่กับสิ่งของต่างๆค่ะ กล่องที่สองเราได้เป็นน้องคนนี้ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องคืออะไรเหมือนกันนะ จริงๆไอตัวด้านบนเนี่ยเขาจะต้องเป็นแม่เหล็กที่สามารถติดได้แต่คือเราลองติดแล้วมันดันออกเฉยเลย เหมือนน้องเขาสลับขั้วกันนะคะ มาต่อกล่องที่สามกันค่ะ ทุกคนกล่องนี้ก็คือได้ secret นะคะ เป็นน้องปิ้งขนมปังแบบนี้เลยค่ะ น้องสามารถดันขึ้นมาแบบนี้ได้นะ น่ารักมาก น้องก็เป็น secret ตัวที่สามของช่องเราค่ะ โอเคมาดูกล่องที่สี่กัน กล่องนี้น้องคือแฮมกระป๋องค่ะ เขาสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เอาแฮมใส่เข้าไปข้างใน น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้จะเรียกน้องว่าสแปมก็ได้ค่ะ ไปต่อกล่องที่ห้ากันค่ะ เปิดออกมาก็ได้เป็นน้องถังขยะนะคะ มี prop เป็นถุงขยะ เออ น่าจะเป็นกล้วยเน่าเนาะ แล้วก็เป็นแอปเปิลที่ถูกกินมาแล้วนะคะ ฝาน้องเขาสามารถเปิดได้ด้วยนะทุกคน กล่องที่หกแล้วค่ะ กล่องนี้ได้เป็นน้องมาม่านะคะ เป็นถ้วยคัพแบบนี้ แล้วก็มีซองพริกเผากับไข่ต้มมาให้ด้วย รอบๆตัวน้องก็เป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก เราชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยค่ะ แกะกล่องที่เจ็ดต่อเลย ได้เป็นน้องที่เป็นกระปุกลูกอมนะคะ ก็มีลูกอมมาให้เทใส่แบบนี้นะ แล้วก็เป็นน้องผีน้อยถือดอกไม้ค่ะ detail ประมาณนี้เลย ตัวนี้เขาก็สามารถที่จะเขย่าได้นะคะ น่ารักมาก สามกล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่แปดแล้วเนาะ ได้เป็นน้องถุงมือนะคะ ชูสองนิ้วแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับ hand cream นะคะ คอลเลกชันนี้เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นของต่างๆที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่เก้าแล้วเนาะ เปิดออกมาได้เป็นน้องอ่าโคล่านะคะ แบบนี้เลย น่ารักมากทุกคน หัวข้างบนนะคะ น้องเขาสามารถถอดได้แล้วก็ใส่หลอดลงไปแบบนี้เลยค่ะ กล่องสุดท้ายนะคะ เราได้ตัวลับไปแล้ว ซึ่งตัวที่ยังไม่ออกก็คือจะเป็นน้องเอ่อกล่องนมแล้วก็เป็นถุงน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหน จับจับแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นถุงน้ำร้อนนะ เปิดมาก็ใช่น้องจริงๆค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน แล้วน้องก็มี prop เป็นอ่าประหลอดแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ ครบแล้วนะคะ น้องๆทั้งหมด สิบ character เนาะ เซตนี้น่าสะสมมากๆเลยนะคะ น้องๆทุกตัวเขามีกิมมิคที่น่ารักมากๆเลยค่ะ รอบนี้ได้ตัวลับมา ซึ่งน้องที่ขาดไปก็จะเป็นกล่องนมค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องตามหาน้องมาให้ได้ เซตนี้น่ารักมากนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะน่าจะเป็นของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ พวกของกินของใช้ต่างๆค่ะ สีสันน้องๆเขาน่ารักมาก ประมาณนี้นะคะ โอเควันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย